안녕하세요 ตอนนี้นะคะส้มอยู่ที่เมียงดงนะคะ เมียงดงก็จะคล้ายๆสยามที่บ้านเรานะ แต่ตอนนี้ ตอนนี้มืดแล้วอ่ะ สี่ทุ่มแล้วอ่ะ เดินได้แป๊บเดียวอ่ะ ทัวร์นัดสี่ทุ่มสี่ทุ่มห้าสิบนัดเจอกันต้องรีบช็อป ก็ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าส้มจะได้อะไรบ้างนะคะ แค่นี้นะ
เงินหมดแล้ว
ตังค์หมดด้วย ไป ถ่ายวิดีโออยู่ปะ
อ่า
อันนี้ทั้งร้านหมื่นวอน หมื่นวอนเท่ากับประมาณสามร้อยบาทเองค่ะ ของเยอะมาก ว้ายตั้งหมื่นนึงแน่ สามร้อยอ่ะ ไม่เอาอ่ะ ไปร้านต่อไป